สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยนะครับ ที่กำลังติดตามรับชม คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้เช้าวันเสาร์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาติดตามดูการพัฒนาการการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ที่ผมได้ปลูกมานะครับต้นนี้นะ ต้นนี้น่าจะ เกือบหนึ่งปีน่าจะครบหนึ่งปีนะครับ เพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาดู พัฒนาการนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ก็หลังจากที่ฝนหยุดตกไปนะครับสภาพของใบก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมี เชื้อรานะครับ ก็จะมีราใบจุดนิดหน่อยนะครับเนี่ยใบอย่างนี้ไม่โตเลยนะครับแต่ใบอื่นๆก็ ก็ค่อนข้างที่จะ อ่าโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับ ก็ ดูดูดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ดูทั่วไปสภาพทั่วไปนะครับ อของการมาปลูกที่ขอนแก่นนะครับที่ว่า พื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> ปลูกทุเรียนยากยากพอสมควรอยู่นะครับแต่ก็เป็นการทดลองปลูกนะครับเพื่อนๆ ความสูงก็น่าจะ น่าจะร้อย เท่าไหร่ น่าจะประมาณร้อยร้อยแปด ร้อยเก้าสิบนะครับน่าจะประมาณร้อยเก้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆผมจะมา นำเพื่อนๆมาดูนะครับการเจริญเติบโตการขยายลำต้นนะครับ ว่า เขาจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้หนึ่งปี เดี๋ยวผมจะมี กระป๋องของปลากระป๋องเนี่ยครับ อันนี้น่าจะน่าจะใหญ่กว่า กระป๋องกาแฟนะครับ นะครับ อ่ะ ดูนะครับเพื่อนๆดูการพัฒนาการ การขยายลำต้นนะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ น่าจะกำ กำไม่มิดนะครับ ถ้าถ้าเรา อ่ากำอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะ พอกันนะครับพอกัน พอกันนะครับประมาณ นี่ครับแต่อันนี้เขาจะไม่กลมแต่อันนี้ก็กลมนะครับ อ่ากระป๋องปลากระป๋องในกลมแต่ตัวนี้อาจจะ ไม่กลมนะครับก็จะเอาด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่นะ หนึ่งปีนะครับหนึ่งปี ที่ตอนที่เอามาปลูกก็ประมาณ เท่ากับ นิ้วมือนะครับประมาณนี้นิ้วมือผมเนี่ยนะครับ นี่ครับหนึ่งปีนะครับเพื่อนๆอายุหนึ่งปี ก็อาจจะจะเป็นที่ ต้นเขานะครับ ต้นพันธุ์เขาน่าจะสมบูรณ์นะครับน่าจะสมบูรณ์ด้วยผมว่านะ อ่าแล้วก็ก็อาจจะเป็นที่การบำรุงรักษาด้วยนะครับ อ่ามีส่วนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ ประมาณนี้ครับเอาไปดูอีกต้นหนึ่งครับต้นต้นนั้นหนึ่งปีกับอีกสามเดือนก็ประมาณ อ่าต้นนี้ก็เก้าอ่าต้นนี้ก็สิบก็ต้นนี้ก็หนึ่งปีเช่นกันนะครับปลูกปลูกพร้อมต้นนั้นนะครับ เนี่ยลำต้นก็ใหญ่พอๆกัน อ่ามาดูต้นอายุหนึ่งปีกับอีกสามเดือนก็ประมาณสิบห้าเดือนนะครับต้นนี้นะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆต้นนี้นะครับ เราจะมาดูกันเปรียบเทียบนะครับการเจริญเติบโต กิ่งพันธุ์เท่ากันนะครับกิ่งพันธุ์เท่ากันขนาดนิ้วมือ กระป๋องกาแฟอ้าว อ๋อกระป๋องปลากระป๋องไม่ใช่อ่าประทานโทษครับ <laughs> กระป๋องปลากระป๋องนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็น่าจะพอๆกันนะครับผมพอๆกัน อันนี้ก็กำ กำไม่มิดนะครับกำไม่มิด เหลืออยู่นะครับประมาณเท่ากันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูการเจริญเติบโตเขานะครับว่าอ่าเขาจะเป็นไปในทิศทางใดจะ อ่าเราจะมาทำข้อมูลกันนะครับ ก็ผมทำข้อมูลนะครับ ทำการทดลองปลูกนะครับ ที่พื้นที่ขอนแก่นเนี่ยภาค อีสาน ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับต้นนี้นะครับหลังจากที่ <laughs> โดนฝนไป ต้นนี้จะจะค่อนข้างดีนะครับสุขภาพใบ นะครับค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่มี รานะครับเชื้อราสนิมเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนี่ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ อ่าก็เป็นกิ่งข้างนะครับตอนที่มาปลูกเนี่ยเขาจะเขาจะขึ้น ขึ้นด้านเดียวนะครับอ่าขึ้นไปด้านเดียวอย่างนี้ตอนนี้เขาก็เริ่มเนี่ยนะครับ ก็เริ่มจะเบี่ยงอ่าเบี่ยงอ่า กิ่งเขาเนี่ย เริ่มจะเบนออกนะครับเริ่มจะ ออกทางด้านนี้นะครับนี่นะครับค่อยๆออกนะครับ ผมก็ตัดกิ่งอ่าตัดแต่งกิ่งไปไปไปด้วยนะครับนี่นะ นี่ครับกิ่งนี้ก็ มันขึ้นคู่กันอย่างนี้แต่ก่อนอ่า ยอดตรงนี้เขาโดน อ่าแมลงกัดนะครับแมลงไอ้นั่นอะ แมลงที่เป็นงวงนะครับ <laughs> ผมก็จำชื่อไม่ได้ กัดแทะตรงนี้เลยนะครับกัดแทะอย่างนี้นะครับกัดแทะแทะผมก็เลยตัดออก เอาเอากิ่งนี้มาแทนนะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็ขึ้นมาคู่กันอย่างนี้นะครับขึ้นมาคู่กันอย่างนี้ผมก็เลยตัดออกนะครับเอากิ่งนี้เป็นยอดนะครับเพื่อนๆนะเขาก็เริ่ม ก็ค่อยๆตัดแต่งกิ่งออกนะครับผมก็ตัดออกเรื่อยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็เป็น ทุเรียนการเปรียบเทียบระหว่าง ต้นหนึ่งปีนะครับกับอีก สิบห้าเดือนนะครับหนึ่งปีสามเดือนเนี่ย ตัวนี้ก็แข่งโตกันไม่รู้จะยังไงนะครับเนี่ย <laughs> ก็เป็นการปลูกแข่งแล้วก็เป็นการปลูกที่ว่า จะทดแทนกันในอนาคตประมาณนี้นะครับ ที่ผมทำนะครับ แต่ก็จะดูไปนะครับว่าถ้าเขาโตไปแล้ว จะให้กิ่งเขาสานกัน หรือว่า จะตัดกิ่งนี้ออกก็ดูกันนะครับ ค่อยๆดูกัน ผมว่าจะให้เขาสานกันเนี่ย ผมจะทำได้ไหมนะครับ ก็จะลองดูนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างต้นนี้นะครับกับต้นนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็มา ดูการพัฒนาการการเจริญเติบโตของลำต้นนะครับ การขยายว่าเขาจะเป็นอย่างไร คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับผม เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเก้า เก้าโมงครึ่งนะครับ ของวันเสาร์ที่สองตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ